เพื่อนพิุสสมนเนรทั้งหลายะบรรดายกโยมหุวตบริษัท <c oughs> วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องทานวันนี้ขอจบนะครับถ้าคืนไม่ไม่ตัดจบก็เลยไม่ต้องจบเรื่องทานนี่มีเรื่องพูดอีกเยอะแต่ขอพูดเป็นแนวเท่านั้นนะ <c oughs> แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงทานวันนี้เป็นตอนจบมารวมบารมีกันบารมีกันสักทีหนึ่งแต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องทานก็ขอเตือนอีกนิดหนึ่งว่าอย่าลืมหาทางตัดอมายภูมิอันดับแรกแล้วก็พยายามโดดหนีนรกเปรตอสุรกายสัตว์ติฉันนั้เสียก่อน <c oughs> ถ้าหากว่ามีบารมีแค่นี้มันจะย้อนมาเป็นมนุษย์ก็ยังไม่เป็นไรต่อไปแล้วก็หาทางตัดหนีความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผมปานิพานต่อไปอาการที่เราจะหนีนรกได้อบายภูมิได้ก็คือหนึ่งไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าชีวิตนี้มันอาจจะต้องตายวันนี้ไปเสมอ <c oughs> แล้วเราก็ไม่ยอมให้ชีวิตของเราเปล่าจากความดีหาทุนหนีอบายภูม <c oughs> จัดเป็นกำลังใหญ่คืออาศัยกำลังของพุทธเจา้ากำลังของพระธรรมกำลังของพระอริยสงฆ์คำว่ากำลังก็คือความดีที่ท่านสอนพวกเราท่านสอนพวกเราว่ายังไงเราไม่ทงใส <c oughs> ปฏิบัติตามปฏิบัตรบรบิตามคำสั่งสอนของท่านด้วยความเต็มใจ <c oughs> และก็ด้วยศรัทธาแท้มันี่คอมัเล่นแยและก็จากนั้นไปก็ทรงสินตามสภาพให้บริสุทธิ์คารวะกสินห้าแล้วก็พระเนนเป็นสิ่งของท่านธรรมะบางส่วน ที่จำจะต้องปฏิบัติอาภิสมาจารยโดยให้ครบถ้วนหวังไว้อย่างเดียวว่ามนุษย์โลกเราไม่เอาไม่เกิดอีกเทวโลกเราไม่ต้องการพรมโลกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน <c oughs> เราต้องการนิพพานทำไงเราก็ทำบารมีทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เต็มบริบูรณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าบุาคคลใดมีบารมีเต็มแลว้วบุคคลนั้นก็ไปนิพพานเป็นอรหันต์แบบไม่ยากตอนนี้เดี๋ยวท่านจะมาย้อนถามผมว่าเป็นอรหันต์แล้วหรือยังผมไม่ยืนยันหรอกแค่ตอบว่าให้ตอบที่ว่าเป็นอรหันต์แล้วหรือยังผมก็ต้องตอบว่าผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอริยเจ้า แล้วก็ไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระผู้ทรงชานผมมีความรู้สึกตัวแต่เพียงว่าผมเองยังดีไม่พอยังมีความเลวอยู่มากเวลานี้ก็กำลังต่อสู้กับความเลวเพื่อจะไปหาความดีก็เป็นว่ามันจะดีแค่ไหนก็ช่างมัน วันนี่เราก็มาคุยกันเรื่องการให้ทานมีบารมีอะไรช่วยบ้างอันดับแรกจริงๆนะครับผมก็จะขอบอกว่าตามความตามบัญญาของผมนะผมมีความรู้สึกว่าคนที่จะให้ทานได้เนี่ยต้องเป็นคนมีปัญญาถ้าคนไม่มีปัญญานี่ให้ทานไม่ได้ ก็เป็นว่าการที่ให้ทานจะให้ทานได้ต้องมีบัญญาบารมีเข้าไปช่วยคือบัญญาบารมีนี้เป็นตัวนำถ้าคนไม่มีบัญญานี่เขาจะไม่เห็นคุณของการให้ทานเพราะอะไรเพราะว่าเขาถือว่าทรัพย์สมบัติที่เขาหามาในยากเรื่องอะไรที่เขาจะให้คนอื่นถ้าต้องการความร่ำรวย ตัวอย่างมีครับแต่ไม่ใช่ปัจจุบันถ้าหากว,ว่าผมพูดถึงว่าตัวอย่างในปัจจุบันผมมันจะตายเร็วเกินไปขอพูดเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนยันอย่างอานันทเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีแต่ไร้ปัญญามีทรัพย์แต่ปราศจากปัญญา มีความรู้สึกว่าทรัพย์สมบัติที่เราให้เราได้มานี่พ่อแม่ปูย่ย่าตายายหามาให้เขาไม่ได้มีความรู้ว่าเขาที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะการให้ทานมานในชาติก่อนโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งก็คือสังฆทานแม้พูดถึงสังฆทานนี่ผมปลื้มใจเหลือเกินญ <c oughs> าติโยมพุทธบริษัทคณะของเรานี่ ให้ทานกันเลี้ยงน้องเป็นปกติให้สังฆทานกันจริงๆสังฆทานเนี่ยหนักมากโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเงินที่เขามาให้ผมผมไม่เคยคิดว่าเป็นเงินส่วนตัวเลยถ้าวางปุ๊บลงไปนี่ผมคิดอย่างเดียวว่าเงินนี่เป็นสังฆทานหรือวิหารทานหรือธรรมทาน ผมมีความรู้สึกเท่านี้ผมมีความรู้สึกมาตั้งแต่บทใหม่ๆพอคิดไว้เสมอว่าการโบทนี่หนึ่งไม่หวังความร่ำรวยสองไม่หวังการแต่งงานถ้าบังเอิญกิเลสบางอย่างเข้ามารบกวนให้ผมจำต้องแต่งงานจะไปรักใครสักคนอยากจะแต่งงานกับเขาผมจะสึกทันทีไม่ยอมให้เสียภาสีผ้าเหลือง พูดที่จะพูดมากไปนี่จ้างตั้งใจเดิมนะเะนั้นการที่ญาติโยมพุธบริสัท์เอาปัจจัยมาวางเนี่ยผมถือเลยว่าเป็นสังฆทานควิหารทานและธรรมทานแล้วผมก็จะไม่รบกวนวจะจุจะตปัจจัยส่วนในของท่านมาเป็นส่วนตัวใช้ส่วนตัวมีญาติโยมมาโดยการท่านลงสารว่าอันนี้ถวายจะเพาะลงพ่อโดยเฉเพาะเจ้าค่ะอย่างสมศรีปักเกอร์นี่ย แกอยู่นิวซีแลนด์แกส่งเงินมาทางธนานารต่างประเทศที่ส่งเช็คมาบ้างอะไรบ้างก็ตามระบุมาเลยเงินส่วนนี้ทําบุญอย่างนั้นอย่างนี้แต่ส่วนนี้ให้หลวงพอ่อใช้เฉพาะไอ้เวลานี้ก็มีโยมญาติโยมมาเดียวกันมาถึงก็วางปุ๊บมาทีสองสองสองนี้ถวายอีกสองนี้เฉพาะหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ แค่ก็มากๆากแต่มันมากในขั้นผมไปไหนผมกินผมใช้ไม่มากผมก็เอาไปทำบุญเป็นสังฆทานเลี้ยงผูกทันบังเสียค่ากระแสะไปฟ้าบ้างซื้ออุปกรณ์ของวัดบังสร้างวัดบังแล้วก็สร้างวัดพุทธโรบ้างช่วยด่านธรรมทานบ้างก็เป็นผลค้นญาติโยมที่เพื่องได้ <c oughs> ผมเคยถามพระที่มีความสาคัญ ท่านบอกว่าเขาให้เรามาแล้วอยาให้ได้บุญอย่างเดียวให้เป็นส่วนตัวให้เขาได้เป็นสังฆทานวิหารทานธรรมทานด้วยสังฆทานเขาจะไม่อดไม่อดตายให้มีคร่องมีความคร่องในชีวิตวิหารทานมีกําลังสูงสุดในด้านอามิสทานธรรมทานเป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาตักกิเลสได้เร็ว ผมถามนั้นว่าเขาให้ผมมาเป็นส่วนตัวแล้วผมไปทําอย่างนั้นเขาจะได้หรือครับท่านย้อนถามมาคําเดียวว่าเงินของใครนี่เท่านี้เองผมเลยปลื้มใจเพราะว่าหล่อแบบนั้นแหละยมท่านจะรู้หรือไม่รู้ก็จังเป็นว่าท่านตายแล้วท่านจะพบของท่านเองถามว่าทําอย่างนี้ไม่กลัวอดตายเพราโทษเพราะญาติยมให้กินอยู่แล้ว ที่อยู่ญาติโยมก็ส้างให้า้าผลทนสบายชาติญาติโยมก็ให้ยาเหซ้ายโลกโยมก็ให้แล้วปัจจัยส่วนนั้นถ้าเรามีธุระจาเป็นไปไหนก็ยังใช้ได้แล้วก็ใช้แต่พอควรแต่พอดีพอดีอดย่ามันเกินไปเหลือจากนั้นก็เอาไปช่วยทันก็อย่างเวลานี้ยิคิดจะทำบุญประจำปีเดือนมีนาคมทุกปี คิดไว้เลยว่าวัดไหนที่มีการก่อสร้างถ้าญาติโยมช่วยก็มาจะช่วยทันไปแล้กําลังจะไปสร้างโบสถ์ช่วยสร้างโบสถ์ที่วัดโพสีเจริญวัดนี้รู้สึกว่าดีดีพอใช้แต่ให้เป็นวัตถุถ้าให้ไปจำนวนเงินจะพระคราวญาทะเลาะก,กันให้ปูนให้เหล็กให้ให้หินให้ทรายจะให้แบบนี้แล้วก็เรื่องจากนั้นให้ทนากันเอาเอง อย่างนี้ก็ชื่นใจผมก็ปลื้มใจนี่จะทําแบบนี้ทุกปีแอ้วัดไหนม,มาขอไม่แน่จะให้ผมต้องดูก่อนว่าผมไว้วางใจผมจะให้เพราะว่าผมเคยช่วยและถูกเชิดเงินไปหลายรายแล้วแต่ว่าผมไม่เอาเงินส่วนกลางาอยญาโยมไปให้หรอกไปช่วย ผมก็จะเอาเงินที่ผมผมผมมีอยู่สมัยเป็นคัาร,รวาสเอามาช่วย้เงินจำนวนนั้นมันก็มีอยู่บ้างไม่มากไม่นักมีนิดๆหน่อยก็พอจะช่วยกันได้เล็กๆ,ๆน้อยๆเอาพูดกันใหม่ต่อไปเป็นนว่าการให้ทานนี้ต้องมีปัญญาอย่างนันถ,ถัาเศรษฐีน่ะตายจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นลูกขอทานหากินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แม่เข้าแต่พอเข้าท้องแม่ขอไม่ได้เลยอันเนี้ยคนไม่มีปัญญาไปอย่างนั้นนี่คนที่มีปัญญาเขาจะเห็นว่าการให้ทานเนี่ยมันเป็นการทําความสุขให้แก่เราผมข,ขอเอาพระราชดำรัิคำว่าบาทสมเดจ็จือหัวท่านทรงตัดให้ฟัง เมื่อเข้าไปเฝ้าท่านที่วังสวนจิตต้นานมาแล้วหลายปีแล้วท <c> ร <oughs> งตัดว่าผมบอกว่าท่านทำเนี่ยท่านทำเพื่อสงเคราะหแก่ประชาชนให้ประชาชนมีความสุขถ้าบอกไม่ใช่ผมทำให้ตัวเองผมทำเนี่ยผมทำให้ผมความจริงทรงความพระราชาดำริของท่านตรงเป้งเนี่ยคือเราให้ความสุขกับเขาเราก็มีความสุข ก็ถูกละคนที่เราเลวมีที่ด่าว่าก็มีอะไรก็มีไม่เห็นชอบโดยนันเป็นเรื่องของเขาเราทําเพื่อเราเมื่อเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขถ้าเราทําให้เจ้าบ้านเขามีความทุกข์เราจะมีความสุขยังไงเราก็มีแต่ศัตรูในการให้ทานของคนที่มีปัญญาอันดับแรกจะถือว่าล้อมรู้ด้วยเขี้ยวดีงา คือมีคนรับทานแล้วเขารักเราเขาจะช่วยเราป้องกันตรายให้ต่างกำลังนี่ผลง่ายๆของคนที่มีปัญญาแล้วส่วนผลของทานนั้นในเมื่อเรามีคนรักมากเราไปไหนมีเจอแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็มีความสุขนี่เป็นความสุขในปัจจุบันที่ได้มาอีกทีหนึ่งไล่ลงมามาดูศินบรารมี การให้ทานนี่เราจะมีศินไหมอย่าลืมว่าการให้ทานเราต้องประกอบด้วยพรมิหารสี่หนึ่งเมตตาความรักเรารักเราจึงให้เราเกลียดเราไม่ให้สองกรุณาความสงสารเราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยรักแต่สงสารเพราะเขามีทุกข์สามุทุตาจิตอ่อนโยนไม่ช้าดิสยาเขา เราได้ทรัพย์สมบัติไปจากเราอาหารไปจากเราเราก็ไม่้าจะคิดว่าอันนี้มันไม่ได้ทําเลยนี่มันแย่งกูกินแล้วม่ได้คิดอย่างนั้นเราให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์บำรุงความสุขพอควรตามที่เราจะพึงให้ได้ <c oughs> นี่ก็มุทตาจิตก็มีอุมเบมกขาให้แล้วเข้าไปแล้วเขาจะมาใหม่จะยิ้มแย้มจะใส่ขอบคุณแล้วไม่ช่วยอะไรแล้วไม่เราไม่เคยคิดแล้วก็วางเฉย อยู่ขนาะที่เราให้ทานพรมิหารสีต้องครบถ้าพรมิหารสีไม่ครบเราก็ให้ไม่ได้เวลานั้นเราเป็นคนที่มีพรมิหารสีครบถ้วนนี่ส่วนประกอบภายนอกส่วนประกอบที่ภายในที่เป็นศีลขนะที่เราให้ทานศีลมีห้าข้อสมบัติครวัดขณะที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาอยู่แล้วสงสารอยู่แล้วเราคิดจะฆ่าเขาไหม เราคิดจะฆ่าเขาแล้วก็ไม่ให้เราให้ไม่ได้เราคิดจะแย่งทรัพย์สมบัติของเขาไหมคิดจะแย่งเราจะให้ทําไมเราคิดจะแย่งเมียเขาไหมถ้าคิดจะแย่งเขาจะให้ทำไมเขาแย่อยู่แล้วแย่งอะไรคนดีกว่านั้นมีเยอะเราให้ทานเขาเราคิดจะโกหกเขาไหม้าเราให้อยู่เฉยๆให้จริงๆเราไม่ได้โกหก นเวลาที่เราให้ทานเราเมาเล่าหรือเปล่าเวลานั้นเราก็ยังยังไม่กินเล่าแต่คนกินเล่าก็ยกไว้ <c oughs> ให้แล้วไม่เมาไม่เมาเหมือนกินเล่านี่เปนว่าการจะให้เนี่ยให้ทานเนี่ยมันก็มีศีลประคับประคองอยู่แล้วเห็นไหมละ่ะกินบาร,รมีเข้ามานี่เนคขมบาร,รมีเนคขมบาร,รมีเป็นความอดใจในด้านกามารม มีห้าอย่างเบื้องตนอ้น e ฉพเฉพาะเบื้องต้นนะหนึ่งกามฉันทะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงเขาทุกโศมแบบนั้นเราเคยคิดอยากจะแต่งงานกับเขาไหมเวลาเราให้ทานเราคิดจะฆ่าเขาเปล่าโทสะไม่มีเวลาที่ให้ทานเราง่วงหรือเปล่าง่วงก็ไม่เป็นไร เวลาเราให้ทานคิดพูงสันมหมว่าไอ้หมอนี่มาแย่งโกทําไหมมันเป็นตัวถ่วงสังคมตัวความสุขไม่มีแล้วมีเมตตาราณีแล้วนี่เราให้ทานแล้วเราก็ไม่สงสัยคิดว่าเขามีทุกข์จริงๆรวงความนิวรห้าบริการเวลานั้นไม่โกรนใจเราอยู่ในเกณฑ์เนคขมบรมีเบื้องต้นตนั่นเนคขมบรมีเบื้องต้นก็ต้องมีในขณะที่ให้ทาน มาวิริยะบาร,รมี <c oughs> ปัญญาบาร,รมีว่าในตอนต้นมาวิทยะบาร,รมีคนใจ้ทานต้องมีความเพียรต้องใช้กำลังใจเข้มแข็งไม่อย่างนั้นแล้วก็ไอ้มัจฉริยะตัวความตนีตัวขี้เหนียวเข้ามาขวางคอ <c oughs> <c oughs> เวลานั้นกำลังตัดอย่างแรงมันต้องเกิดขึ้นเราไม่เส้นดายในทรัพย์สิน เราให้ตามกําลังที่เราจะพึงให้ได้เม้สายวิทยขคมตัดกําลังที่มันจะเข้ามาต่อต้านคือตัวไอต,ตัวกิเลสตัวขี้เหนียวอะโยนทิ้งออกไปจากใจโชคราวขณะนั้นไม่มีตัวขี้เหนียวไม่มีค <c oughs> ันติบารมีการอดใจในการดันกั้นดันชิดใดในทรัพย์สินไม่มี อีการอดทนคิดว่ามันจะลําบากตําบลในการหาทรัพย์สินไม่ขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเราก็แบ่งให้ตามสมควรที่เราเป็นเจ้าเบื้องให้ได้เท่านั้นแล้วก็อดทนไม่เคยคิดลาคาญไม่เคยคิดประทุษร้ายไม่เคยคิดจะกําจัดคนขอทานคนที่มีความลําบากคนที่มีความลำบากไม่ทําไมหมายความถือก็เบื้องขอทานเสมอไปนะสัตว์ที่ลําบากคนที่ลําบากเราช่วยต่างกาลัง <c oughs> นี่คันติความอดทนอดใจก็มีอยู่แล้วนี่สัจจะบารมีสัจจะคือความจริงใจเราคิดไว้เสมอว่าเราจะให้ทานโอกาสมีเมื่อไรเราให้เหมือนนั้นอันนี้มีก็เป็นสัจจะบารมีข้อหนุนอดิฐานบารมีตัวนี้ตัวตั้งกําลังใจไว้แต่เดิมว่าโอกาสมีเมื่อไรเราจะให้ทานเหมือน,นั้น ต่เมื่อเราเจอผลเื่องการให้ทานกันแล้วเราก็ให้ทันทีทันใดตั้งใจว่ายังไงทําอย่างนั้นเป็นตัวอธิษฐานบาร,รมีมันก็มีประกอบมาเมตตาบาร,รมีที่ตัวเบื้องต้นปัญญาบาร,รมีเกิดเมตตาบาร,รมีต้องมาถ้าไม่มีเมตตาบาร,รมีแล้วก็ไม่มีการให้ทานได้หรอกเจ็บเมตตาบาร,รมีเป็นตัวผสมกับปัญญาบาร,รมีเบื้องต้นหนักมากตัวนี้ แล้วก็ไม่มีอุเบกขาบารมีทรับลงรเราจะน้อยไปหน่อยเราก็มันจะต้องหาใหม่เพิ่มกันมาแล้วก็วางเฉยไม่เคยคิดบน่นไม่เคยคิดว่าบุคคลที่มาความจริงเขาไม่รบกวนเรานะเราไปให้ทานไม่เคยคิดบน่นที่ว่าไอ้มอน,นี่ไม่น่าจะไม่จนไม่น่าจะมาลำบากตัวหน้าเราเลย ไม่น่าจะมีทุกเวทนาสาตนาเราทําให้เราต้องเสียทรัพย์สินอันนี้ไม่มีจิตก็วางเฉยให้ดีกุจิตสบายใจนี่ระบรรดาท่านเพื่อนพิวิโส,สมมณเนธทั้งหลายและก็ญาติโยมพุทธบริษัทที่กําลังนั่งรับฟังเพื่อทราบว่าการให้ทานครั้งหนึ่งเราก็มีบาร,รมีทั้งสิบประการครบถ้วน ถ้าทานบารมีเราสมบูรณ์แบบบารมีเก้าก็สมบูรณ์ไปด้วย <c oughs> จะดูตัวอย่างคนสำคัญสักคนสองคนอย่างท่านอนาถวิณกาณเศรษฐีก็ว่าท่านมาหาออว,วิสาขามาหาบาสิกาสองท่านนี้ท่านหนักก็ในทานบารมีจริงๆ ผมอ่านหนังสือยังไม่เคยพบว่าพระพุทธเจ้าไปบ้านท่านนาบินิกาเศรษฐีเทศเรื่องอื่นโดยมากพระเจ้าเทศในการให้ทานอย่างเดียวเท่าที่เจอนะท่านจะเจออย่างอื่นที่ไหนบ้างก็ไม่ทราบผมไม่เจอ <c oughs> ทางราการให้ทานอย่างเดียวนี่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ไหมผมก็บอกแล้วว่าทาน การให้ทานอย่างเดียวบารมีสิบครบทนท่านทั้งสองท่านนี่มีจิตสนใจในการให้ทานมาตั้งแต่กำเนิดเมื่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวได้เป็นบะโสดาบันแต่พระบาลีท่ามาได้บอกไว้ว่าสองท่านนี่ต่อไปได้เป็นพระอาหารหันต์ไหม <c oughs> แต่ผมก็คิดว่าท่านสองท่านท่านเกิดทันพระพุทธเจา้า พบพระอ,อริยเจ้าเกรนกลาดท่านคงไม่โง่เท่าผมถ้าท่านโง่เท่าผมท่านก็ไม่ได้เป็นประโสดาบันแล้วก็เท้าท่านจะหลกว่าผมท่านคงไม่อยู่แค่ประโสดาบันยังไงยังไงท่านก็ต้องไต่เต้าไปถึงพระอ,อริยเจ้าเบื้องสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือน,นิพพานนี่ตามความเข้าใจของผมนะครับ ผมคิดว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่โง่เท่าผมแน่เพราะว่าท่าโง่เท่าผมท่านก็คงไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้พบพระอริยเจ้าถ้าโง่เท่าผมท่านก็ไม่ทุ่มเทผลทานของท่านอย่างหนักเนาบรรดาเพื่อนบิสโธเทมเนและญาติโยมพุทธบริษัทถ้าการให้ทานตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวท่านเคยทรงตัดมาเคยถามมา ว่าจะคะตัวเดียวจาคะนี่เป็นต้นกําเนิดของการให้ทานจาถ้าคิดจะบริจาคจิตจิตคิดจะบริจาคจึงให้ทานได้ท่านถามว่าจะคะตัวเดียวปานิพานได้ไหมนันะท่านก็ทรงตรัดไว้เป็นเนาเป็นเนาเรื่องความคิดว่าการให้ทานถ้ายังใช้คำมาเสียสละ เป็นกาลังทานบารมีอย่างอ่อนยังมีความเส่นดายอยู่บ้างต้องเลือกบคุคคลในการให้ทาน <c oughs> อย่างนี้ยังไปนิพพานไม่ได้ให้เรื่อยๆไปจนถ้ามีจิตเข้มแข็งขึ้นไอ้อัดตัวเสียไม่มีหรือได้สละทรัพย์สินเพื่อการให้ทานอย่างนี้เป็นกําลังกลางใหญ่กำลังกำลังบารมีอย่างกลางไปอุปบารมี ยังไปนินภายไม่ได้แต่เป็นพรมได้แบบสบายเป็นจารคานุตติหนักนถ้าต่อมาเราให้เพื่อละเหลือละตัวเดียวเพื่อทรัพย์สินส่วนนี้เรามีไว้เพื่อให้ทานกำลังใจที่คิดว่าสละคือมีจิตนดนึงดึงนิดไม่มีแล้วแต่ละเราละละทรัพย์สินที่เราให้เพื่อละต่อไปคือความโลภ เราจะละความโลภให้มันสลัดออกจากใจของไปไม่คบหาสมาคมกับความโลภอีกเพราะการให้ทานจิตคิดให้ทานมาเสมอแค่นี้ละบรรดาเพื่อนปิโ์สมเนรและญาติโยมพุทธบริษัทถ้ากําลังเข้าถึงละตัวเดียวอย่างนี้ผมขอยืนยันว่าทุกท่านจะมีกําลังใจอย่างนี้มีบารมีเต็มครบทวนสิบบารมี แล้วก็จะไปนิพพานได้ในชาตินี้นั้การบำเพ็ญบารมีจริงๆไม่ใช่ของหนักถ้ามีความเข้าใจไม่ใช่ของหนักเรามีอะไรบ้างในสิบบารมีนี่เราพอใจเราติดใจอย่างไหนหนักทําอย่างนั้นให้หนักแล้วก็ทุกอย่างจะเข้ามาประสานตัวเอง เข้ามาประสานกาันทั้งสิบเข้ามาประสานกาันตางที่ว่ามาและผมจะสรุปให้ฟังทุกๆบารมีสำหรับวันนี้พอจะบอกว่าเลิกสัญญาณบอกพอดีเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี